เสียงเปียโนจะแหลมใส
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
นี่นะฮะ
นะครับขอบคุณครับ
ชิ้น
โอ้เสียงที่ไฟสวยเนาะ
ครับเขาเรียกเป็นไฟตามแนวครับกระพริบตามเลเวลของเสียง อันนี้ของจีนครับ
ของจีนเป็นไฟโชว์เฉยๆ
ถูกต้อง
ไม่ได้เกี่ยวกับเสียงเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับเสียง
เป็นแค่
ให้รู้มันเหมือนมียูตัวเนี้ยเหมือนอยู่
ให้มันสวยงามเฉยๆ
ถูกต้อง
อ๋อไม่เกี่ยวกับระบบเสียงอะไรเลย
ครับผม
อ๋อระบบเสียงจะอยู่ที่หลอดของอเมริกา
ระบบจะบอกให้หัวใจการทำงานมันระบบเสียงคือคู่นี้
ฮะ
อันนี้คือ เป็นระบบเสียงที่ ผ่านกำลังออกมา จะเสียงหวานหรือว่าจะเสียงยังไงอยู่ที่คู่นี้ คู่นี้คือปรี นะ
อืม
แล้วหลอดนี้ เป็นหลอดที่แปลงไฟจาก AC เป็น DC
ฮะ
ยัดเข้าไป400กว่าโวลต์ ยัดไป400กว่าโวลต์ AC
เหมือนยอดรักมาร้องให้ฟังต่อหน้าเลย
เดี๋ยวจะลองจับโทรศัพท์ให้ดู
ฮะได้
ว่าเสียงมันจะไปขนาดไหน
ได้
คือตัวเนี้ย เรา พร้อมกับ คือผมทำปรีเอาไว้เนี่ยเพื่อที่ว่าผมรองรับว่าคนเขาจะไปเล่นแผ่นเสียง
อืม
เพราะว่า คนที่เล่นแผ่นเสียงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขา จะคำนึงว่าเอ้ยผมจะไปเล่นได้ไหมเวลาออกแล้วแผ่นเสียงมันเสียงไม่ออกไม่ต้องกลัวฮะขนาดเนี้ยบิดแค่15 นาฬิกาเนี่ยเสียงลั่นบ้านเลย มีของนักคิงโค
นี่เปิดจาก YouTube ไหมฮะ
เปิดครับเปิดจาก YouTube เนี่ยแต่ผมอัดลงมา
อ๋อ เป็นเพลงไทยมีไหมฮะ โหเยอะเลย
<laughs> อันนี้เอาเป็นเพลงฝรั่งก่อน
อ๋อนี่โหลด อืม
นะ My Way คือเสียง
นี่ต่อกับโทรศัพท์เลยนะฮะ
ใช่
อืม
เสียงเปียโนจะแหลมใส
Friends, I'll say it clear, I'll state my case.
ตัวนี้ผมขาย16,000ครับ
Yes, there were times I'm sure you knew.
นะเดี๋ยวจะ <laughs> อันนี้ก็คือให้ฟังเสียงเพลงไทยให้ดูประมาณนี้ ครับก็เพลงไทยเดี๋ยวนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ
อยู่ที่การบันทึกเสียงเนาะ
ใช้การบันทึกเสียงฮะแล้วก็การตัดไฟล์ออกมาอันนี้มัน
แต่บ่แค่กันคือเก่าเลยเนาะ คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือกนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
อันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้3,500ครับ
3,500เอง
ครับ
เป็นโมโน
อันนี้เป็น ตัวนี้วัตต์จำนวนวัตต์น้อยแต่ว่าเป็นสเตอร์ครับใช่ครับ
อ๋อ มี volume ตัวเดียวนะฮะ เป็นสเตอร์แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ใช้ volume ตัวเดียวซ้ายขวาเลย
ปีเหมือนกัน
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้4,500
4,500เองโอ้แอมหลอด
ครับ
4,500 เองอันนี้ 3,500 โอ้
นี่
หมอมาหลอดเป็นจีน
นี่หลอดมาจากจีนแต่ว่าผมคัดไงหลอดมีมันมีหลอดอัปเกรดมีอะไรเงี้ย
ฮะ
คัดเบอร์มา
ตัวนี้ 3,500 นะฮะ นี่นะฮะตัวนี้ 3,500 เองนะฮะแอมหลอดเป็นสเตอร์แล้วเนาะ
ใช่ครับสเตอร์หมด
เป็นสเตอร์แต่ว่ามี volume ตัวเดียวนะฮะ
ไม่มี mono ผมไม่ได้ทำ mono
นี่นะฮะเป็นสเตอร์นะฮะ 3,500 บาท มาลองเสียงกันได้เลยนะฮะ แอมหลอด อันนี้ 4,500 เองนะฮะอันนี้มีปีด้วย นะมีปีให้ ไม่มีลำโพงนะฮะเฉพาะตัวแอมอย่างเดียวนะ มันไม่เกี่ยวลำโพงนะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับ
ปีอย่างแอมอย่างเดียว
แต่ถ้ามาคุยกันถูกใจเดี๋ยวผมแถมให้นะ <laughs> แถมลำโพงให้ครับ
<laughs>
กำลังสร้างอยู่ฮะตอนนี้อันนี้เขาเรียกว่า
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยว
ครับ
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าตัวหลอดEL 34
ฮะ
EL 34นี่ จะให้กำลังวัตต์อยู่ที่ประมาณ15วัตต์
นี่ต่อกำลังทำอยู่เลยนี่โอ้โหเนี่ย
กำลังทำอยู่ฮะกำลังทำอยู่
อันนี้จะขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 7,500 ฮะ
7,500
7,500
เป็นหลอดของ
เป็นหลอดของจีนเหมือนกันแต่ว่า
จีนเหมือนกันคุณภาพ
คุณภาพครับแก้วครับไม่ต้องห่วง
เลือกมาแล้วใช่ไหมฮะ
เลือกมาแล้ว
7,500เองนะฮะ เนี่ย แล้วก็มีเข็มไม้ไอ้เข็มมันนั้นด้วยเนาะ
เข็ม VU ฮะตัว VU
7,500เอง
ครับผม
ทำเสร็จ ก็ใกล้จะเสร็จละ
คือที่นี่เราคือผมต้องการให้คนที่เอาไปใช้เนี่ย ค่อนข้างจะมีความสุขแต่ว่าใช้เงินไม่ต้องนั่งแพงมาก
ฮะ
เพราะ
อ๋อ
ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเมื่อคนที่นำมาเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็บวกทั้งกำไรค่าขนส่งทั้งค่าหัวสมองเขาอะนะ
ฮะ
ก็เยอะอยู่พอเงินเยอะอยู่แต่นี้เราก็ตัดไอ้ตรงนี้ออกไป เอาแต่ความสนุกสนานกับความบันเทิงใจ ถือว่าเราซื้อคนซื้อได้เพื่อนน่ะ
ฮะโอเค นี่นะครับขอบคุณมากครับ
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเขาพอใจกับคุณภาพของผมมากกว่าที่เอาไป
ร้านคุณลุงปรีชานะฮะ มาชมได้เลยนะฮะหรือจะโทรศัพท์คุยกันก่อนได้นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ใต้คลิป
ใช่ส่วนใหญ่เราอยากให้โทรศัพท์มาสอบถามกันแล้วอย่างนี้เป็นยังไงเราสมควรเป็นยังไงอะไรเงี้ย
นะฮะ
เพราะว่าจะมานั่งนึกฝันเอาคงไม่ใช่
ครับ แต่ถ้าอยากได้ก็มีนะฮะตรงนี้อันนี้ยังไม่มีใครเอาเนาะ 3,500 นะ
มีสองตัวมีอยู่สองตัว
อ๋อยังไม่มีใครเอานะ
ยัง
โอเค
Here is the main thing I want to say. I'm busy 24 hours. Baby, I'm your handyman.
อันนี้ชั้นนั่นอะไรครับ